สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าผักหลายๆมาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ผักยายเพ็ญก็มีในผักเกษตรผักกาดบัว แล้วก็ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ คิดอยาก <laughs> มาเด้อค่ะ ยายเพ็ญก็สิปรุงเลยเนาะค่ะเนาะ เอามีหอยแมงภู่นำค่ะ ใส่หอยแมงภู่ลงไป เป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน <laughs> หอยแมงภู่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปเบิ่งผักในตู้เย็นว่ามีอีหยังแหน่นี่แหละค่ะมีผักกาดขาวยายเพ็ญก็เลยเอามาลวกๆ กินเท่าที่มีเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่ได้ไปตลาดค่ะทุกคนในผักเกษตรโรยเลยเนาะค่ะ โรยเลยโรยเลย อันนี้ก็ใส่หมดเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ มันหลายกินบ่ทันมันก็อันนี้แม่ค่ะมันสิเน่าทิ้งยายเพ็ญเสียดายก็เลยมาหั่นๆส่งๆกินไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะคิดว่าก็สิแซ่บคือกันล่ะค่ะ <laughs> พริกยายเพ็ญค่ะ พริกป่นตำเอง เผ็ดดีดี พริกอันเดียวกันกับที่แม่ยายเพ็ญน่ะปลูกนั่นล่ะค่ะ <laughs> น้ำปลาร้ายายเพ็ญนี่คือปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญใส่กะปินำค่ะ ปรุงว่าใส่น้ำปลาใส่ชูรสอิหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่แม่นน้อยๆเต็มเลยค่ะทุกคน <laughs> กลืนน้ำลาย ยายเพ็ญก็บ่ได้กินอยู่พักหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีเรื่องสิเว้าสู่ฟังอยู่ค่ะ สิขออนุญาต กินจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บค่ะทุกคน สีสัน มันมีมะเขือเทศนำเนาะค่ะเนาะ สีสันก็เลยน่ากิน บางคนเพิ่นก็บีบบักนาวใส่เนาะค่ะ ยายเพ็ญน่ะ กินยำขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่ยายเพ็ญน่ะบ่เคยเลยค่ะทุกคนบ่เคย บีบบักนาวใส่นะคะ ก็สิกินประมาณนี้แหละค่ะกินยามใดเนาะ <laughs> ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า สิว่ายำขนมจีนก็แม่นเพราะว่าเราก็ เครื่องปรุงเราก็ ใส่คือกันเพียงแต่ว่า ใส่น้ำปลาร้าหลายแค่นั้นเองเนาะค่ะ <laughs> สวยเลยค่ะทุกคน มาเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะ แซ่บค่ะทุกคน นี่เป็นอ่ะ ปรุงออกมาพอดีเลยค่ะ บ่ต้องเติมอีหยังอีกเลยค่ะ นัว บรรยากาศบ้านยายเพ็ญตอนนี้ร้อนเด้อค่ะเด้อร้อนค่ะ บ่คือมื้อวานค่ะทุกคน ร้อนมากๆค่ะ มื้อวานนี่ บดเนาะบ่มีแดด เพราะยายเพ็ญน่ะปลูกพริกตอนใกล้ๆสิแล้วมีแดดมาแต่ว่ากับ แป๊บเดียวไหมค่ะ แล้วก็บด อีกก็มืดมืดเลยค่ะเมื่อวาน ยายเพ็ญละมักบรรยากาศเมื่อวาน <laughs> อยากให้ฝนตกอีก <laughs> บรรยากาศมันจะได้ไม่ต้องร้อนเนาะค่ะเนาะ อีกจักหน่อยก็บ่โดนเนาะค่ะก็จะได้ เก็บเห็ดหัวหญ้าแหละค่ะทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่า ยายเพ็ญน่ะ ไปตลาดก่อนหน้านี้เนาะ หลายมื้อแล้วล่ะค่ะเห็นเขาเจ้าเอามาวางขายแล้วไหมคะทุกคน คิดว่าอีกจักหน่อยแถวบ้านยายเพ็ญก็คือสิเกิดล่ะค่ะ ถ้าเกิดก็คือหน้ายายเพ็ญให้ ที่ติดสวนน่ะค่ะทุกคนเกิดทุกปีค่ะหลาย ยายเพ็ญก็สิ ไปเก็บหั่นละ <laughs> กระดิ่น นัว สามีบ่อยู่ ไปแล้ว บ่คือดอก ยายเพ็ญก็ ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะตัดสินใจละ ตัดสินใจจังไดวะติ นี่มันก็อีกบ่โดนเนาะค่ะอีกบ่โดนก็สิครบ3 เดือนนะคะทุกคนค่ะ ก็ถึงตอนนั้นก็คือ เราอยากเลิกก็สิให้เราเลิกสิไหมคะทุกคนค่ะก็สิต่างคนต่างไปค่ะก็สิบ่รั้งไว้ ค่ะ เดี๋ยวเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยัง เป็นหยังวะติเพราะว่ามันทรมานค่ะทุกคนค่ะมันทรมานค่ะ ยอมรับว่ายายเพ็ญน่ะทรมาน คิดหลายไหมค่ะ ไมเกรนมันก็ขึ้นค่ะขึ้นบ่อยพร้อม ถ้าเวลายายเพ็ญก็คิดเครียดมานี่ แล้วก็ กินบ่ค่อยได้ เนี่ยยายเพ็ญเนาะ บอกกับพี่กับน้องตรงๆเลยค่ะยายเพ็ญน่ะกินเนี่ยแต่ยามมาทักทายกับพี่กับน้องค่ะ จังกินนี่ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านี่ก็คือสิอยู่ได้หมดมื้อสิค่ะทุกคนค่ะ มันทรมาน ตัดสินใจดีแล้วค่ะทุกคนค่ะ หมู่ยายเพ็ญก็โทรมา หมู่ที่ยายเพ็ญเคยบอกให้พี่ให้น้องฟังเนาะถ้าผู้ใดที่เป็น FC เก่ายายเพ็ญกับพ่อสิฮู้เนาะค่ะช่วงที่ยายเพ็ญมาหองมาแหงกับสามียายเพ็ญ ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เรายังบ่ได้กลับมานะคะ หมู่ยายเพ็ญเนี่ย ก็ติดต่อผู้บ่าวให้จังซี่ไหมคะทุกคนติดต่อผู้บ่าวฝรั่งให้ค่ะแต่ตอนนั้นน่ะ ยายเพ็ญน่ะลังเลเนาะบ่ตัดสินใจนะคะแต่ยังว่ายังไงมาก็ ฮักสามีเจ้าของอยู่จังซี่นะคะทุกคนค่ะ ยังมีความหวังจังซี่นะคะก็เลยบ่อยากตัดสินใจ ยังฮักอยู่ค่ะ หมู่ยายเพ็ญก็สิหาให้ยายเพ็ญก็ลังเลนะคะ สุดนี้ก็โทรมาอีก เพราะว่าหูข่าวว่ายายเพ็ญกับสามียายเพ็ญมาหองมาแหงกัน ฉันบอกเธอแล้วว่าซั่นว่าเธอบ่เชื่อฉันว่าซั่นเธอคือบ่ตัดสินใจตั้งแต่ตอนพุ่น คันเธอตัดสินใจตอนพุ่นเธอก็สิคือสิบ่ได้มาเจ็บแล้วเจ็บอีกบอกกับเจ็บยายเพ็ญว่าจังซี่นะคะทุกคน ยายเพ็ญก็เลย บอกกับหมู่ไปว่า ตอนนั้นก็ยังตัดสินใจบ่ได้เพราะว่ามันยัง ฮักอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งความดีของเราก็หลายนะคะ ที่นี่หมู่ยายเพ็ญก็เลยโทรมานี่แหละค่ะทุกคนว่า อยากให้ยายเพ็ญเนี่ย ตัดสินใจว่าซั่นว่า ผู้บ่าวคนนั้นน่ะยังบ่ทันได้มีเมียค่ะทุกคน <laughs> ยังบ่ทันได้มีเมีย บอกยายเพ็ญว่าจั่งซี้แหละค่ะทุกคนเขายังบ่ทันได้มีเมียยังบ่ทันได้ แต่งงานว่าซั่น บ่แม่นสิเป็นคู่เธอติว่าซั่นว่าทุกคน <laughs> ยังบ่ทันได้มีเมียอยู่ว่าซั่นสงสัยสิเป็นคู่เธอว่าซั่น เธอตัดสินใจเลยเด้อว่าซั่นบอกยายเพ็ญนะคะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลย ที่ยายเพ็ญใส่คำว่าตัดสินใจนี่บ่แม่นว่าตัดสินใจสิปึ๊บปั๊บสิมี ใหม่ เลยดอกค่ะทุกคนตัดสินใจนี่คือมันทรมานค่ะ มันทรมานมันเครียด แล้วก็กินบ่ค่อยได้นอนก็บ่หลับต้องกินแต่ยาไมเกรนจังซี้แหมค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญก็เลยคิดว่า ถ้า ภายใน3 เดือนเนาะอันนี้ก็ใกล้มาแล้ว ถ้าจูนกันบ่ได้ไปกันบ่ได้ก็คือสิจบนะคะทุกคนค่ะ ก็สิบ่รั้งบ่เหนียวรั้งอิหยังเราไว้เลยนะคะก็สิปล่อยให้เราไป ตัดสินใจดีแล้วค่ะ ก็ถามว่าสิคบกับผู้บ่าวฝรั่งคนที่หมู่ติดต่อให้นี่บ่ ก็สิคุยอยู่ค่ะทุกคนแต่ว่าก็สิบ่ฟ้าวปึ๊บปั๊บแหมค่ะเพราะว่า อายุหลายแล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่อยากสิแบบ รักๆเลิกๆคือแบบนี้อีกจังซี้แหมค่ะ บ่อยากสิเจ็บอีกบ่ยังไงค่ะก็สิคุยๆศึกษากันไปนะคะทุกคนถ้าไปกันได้ เข้ากันได้ นิสัยเป็นตาอยู่นำกันได้ ก็สิ อีกทีหนึ่งจังซี้นะคะทุกคนแต่ว่า เริ่มต้นก็สิ คุยๆคบๆเป็นหมู่เป็นพวกไปซะก่อนจังซี้นะคะ คิดแบบนั้นนะคะทุกคน <laughs> มันจั่งสิ บ่ทุกข์บ่ทรมาน นะคะ ก็ว่าใจแข็งอยู่เด้อค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าตามยายเพ็ญก็บ่ตามนะคะ ที่ยายเพ็ญน่ะบ่ตามค่ะ จังที่เคยเว้าให้พี่ให้น้องฟังเนาะก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ ด้วยความที่ว่าต่างคนก็ต่างให้โอกาสกัน3 เดือนนะคะทุกคนค่ะ หมู่โทรมาจั่งซั้นล่ะค่ะทุกคนเมื่อคืน <laughs> คุยกันยาวเลยค่ะฉันบอกเธอแล้วว่าซั่นว่าเธอบ่เชื่อฉันว่าซั่นว่า คือบ่ตัดสินใจแต่พุ่น บอกยายเพ็ญจมให้ยายเพ็ญจังซี่ล่ะค่ะทุกคน <laughs> ตอนนั้นมันก็อันนี้อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ยังมีความหวังนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็กลับมาอีหลีนะคะทุกคนแต่ก็บ่คิดว่าเนาะบ่คิดว่ามันสิ มาหองมาแหงอีกค่ะ แต่ว่าคราวนี้ยายเพ็ญคิดว่าคือสิ คือสิตัดสินใจแบบนี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ คันลาวอยากไปก็สิให้ลาวไปค่ะ แต่ว่าตอนนี้ถามว่าสิคบเลยบ่ หมู่ยายเพ็ญน่ะอยากให้ยายเพ็ญน่ะคุยเลย ตอนนี้อะค่ะทุกคน <laughs> อยากให้คุยเลยว่าซั่นว่ายายเพ็ญน่ะก็เลยบอกว่ายังบ่คุยค่ะ เพราะว่าคันคุยตอนนี้คือยายเพ็ญน่ะ กลายเป็นคนมีชู้คบชู้จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยบอกหมู่ว่าบ่ทันคุย ก็อีกบ่โดนบอกหมู่ซี้แหละค่ะทุกคน ก็อีกบ่โดน ก็สิครบ3 เดือนแล้วยายเพ็ญน่ะบอกไปนะคะ ก็หลังจากนั้นก็เลยสิคุยเลยนะคะทุกคนค่ะ คุยกันยาว เพราะว่าหมู่ยายเพ็ญคนนี้ก็เป็นหมู่ที่หมู่ฮักหมู่แพงกันนะคะทุกคนค่ะ เป็นห่วงเป็นใยกันค่ะ คบกันมาโดนแล้วหลายปีแล้วนะคะทุกคน ก็คือสิตัดสินใจล่ะค่ะ มันไปกันบ่ได้ก็สิฝืนไปก็ทรมานเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังดีขึ้นหรอกค่ะ ตัวเราเองก็คือสิมีทางเลือกของเราแล้วคือกันนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันบ่ดีขึ้น มันเป็นแบบนี้แหมค่ะ ยายเพ็ญก็พอสิเบิ่งออกอยู่นะคะ <laughs> ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนน่ะก็อย่ามองยายเพ็ญว่าเลิกปึ๊บปั๊บก็คุยคนใหม่เลยจั่งซั้นจั่งซี้ ก็อย่ามองแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญก็สิคบเป็นหมู่เป็นพวกไปก่อนนี่ล่ะค่ะ คุยๆ พอคลายเครียดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยังแคร์ FC อยู่เด้ เนาะ ย้านว่าอิหยังปุ๊บปั๊บก็สิมีใหม่ ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นถึงขนาดว่ามีใหม่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะ ยังบ่ทันได้เลยเถิดไปลักษณะแบบนั้นนะคะ สิคบกันคุยกันเป็นหมู่เป็นพวก ศึกษาใจคอกันไปก่อนจั่งซี้นะคะ <laughs> คลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ หมู่พวกโทรมาว่าจั่งซี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ที่จริงถึงแม้นว่าหมู่ยายเพ็ญสิบ่โทรมาหายายเพ็ญ ยายเพ็ญก็คือสิคิดแบบนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ คิดว่าถ้าถึงเวลานั้นเนาะ ก็คือสิจูนบ่ได้อีหลี ก็คือสิไปแบบนั้นอีหลีนะคะทุกคน ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างแยกนะคะ ก็สิบ่เหนี่ยวรั้งไว้ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะเป็นทุกข์ค่ะ เรื่องทั้งเรื่องนี่คือว่ายายเพ็ญน่ะทุกข์ค่ะ มันทรมานค่ะ ก็บ่แม่นว่าแต่รอหมู่โทรมาอีหยังเด้อค่ะทุกคน ที่จริงหมู่ยายเพ็ญน่ะโทรมาตั้งแต่เริ่มๆแล้วค่ะ เพราะว่าจะติดต่อกันตลอดค่ะ เพียงแต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่เว้าบ่คุยให้พี่น้องฟัง เพราะว่ายังอยากจูนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เว้าง่ายๆว่าก็ยังฮักสามีเจ้าของอยู่นะคะทุกคน ยังอยากจูน อยากดึงกลับมาคือเก่านะคะ ยายเพ็ญกับบ่ายเบี่ยงหมู่มาตลอดนะคะทุกคน <laughs> แต่ว่ามาตอนนี้มันจ่อจันมาแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งสถานการณ์แล้วก็บ่คือนะคะยายเพ็ญยังกินเมื่อกี้คำคลิปยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายเพ็ญก็จะได้เอาไว้จะมีสักก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ลาพี่และน้องอยากจะกินต่อเนาะค่ะยายเพ็ญก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ